สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ฮานอยธรรมดากับฮานอย วี ไอ พี ของเราวันที่ สิบเอ็ด มาแล้วนะคะ วันนี้นานามาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่แบบว่า เอ่อ ยังติดตามนานาอยู่เนาะ ก็เรียกร้องมาเนาะว่าขอวันที่ สิบเอ็ด หน่อย ทั้งที่เมื่อวานนี้ก็หลุดไปนานาก็ไม่มีกำลังใจเลยเนาะ รู้สึกท้อแท้ก็ไม่อยากจะให้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นใจเหมือนกันเนาะ ใครเล่นใครแทงใครก็อยากได้นะคะ อ่ะ ก็มาลองกันอีกสักตั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องแล้วกันนะคะ ก็อันนี้ตามแบบฉบับเดิมเนาะ ถ้าไม่เข้าสามวันติดเงี้ยก็คือจะเลิกแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มสูตรใหม่กันเนาะ วันนี้ก็มีสูตรใหม่มาแนะนำนะคะ มานำเสนอให้ลองเอ่อไปใช้ดูเนาะว่ามันจะเข้าจริงไหม แต่ดูสถิติย้อนหลังไป สี่ห้า วันก็คือเข้ามาตลอดนะคะ เหมือนกับสูตรวิ่งของเราเนาะ ตอนนี้ก็ยังเข้าต่อเนื่องกันอยู่นะคะ ก็วันนี้จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขกลับหัวเนาะ กลับหัวแต่ว่านานากลับให้แล้วนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งหก นี้กลับหัวให้แล้วนะคะ มีสองเก้า อ่า แล้วก็สองหก นี้ก็กลับให้แล้วนะคะ เก้าสี่สี่เก้า อะไรเงี้ย สี่หก อะไรเงี้ย กลับให้แล้วนะคะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ หางคือกลับหัวให้แล้วนะคะ ยกเว้นซะจากเลขตัวนี้นะคะ เก้าเก้า กับ หกหก อันนี้กลับเองนะคะ อ่า เผื่อใครเห็นไม่ชัดเนาะ อ่า เพราะว่ากล้องนานามันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ นี่แหละค่ะ สิบ หางค่ะ ใครอยากจะลองดูก็ลองได้นะคะ ก็นานาก็ให้ตามคำเรียกร้องนะคะ พอไม่ให้เนี่ยเพื่อนๆคนที่รอก็รอกันเนาะ นานาก็เลยต้องให้นะคะ อ่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ให้กำลังใจกับนานานะ นานาจะได้มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีกำลังใจในการคิด อ่า ในการคำนวณหาสูตรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามมากๆนะคะ อ่า แล้วก็แล้วพบกันใหม่ในสูตรใหม่นะคะ แล้วก็ลองเอาสูตรใหม่ไปใช้ดูกันเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ